สวัสดีค่ะทุกคน เมืองวัสดุพาทัวร์วันนี้นะคะแนนจะพาทุกคนมาหาเครื่องดื่มเย็นๆดับร้อนกัน ใกล้ๆกับบริษัทของเรานี่เอง ซึ่งนั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ Cafe Amazon สาขาบายพาสวารินศรีสะเกษค่ะ แนนอยากบอกว่านะคะที่นี่เขามีมุมให้นั่งเล่นพักผ่อนเยอะมากที่สำคัญเอาใจคนชอบถ่ายรูปแบบแนน ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากที่สำคัญสวยด้วย เดี๋ยวแนนจะพาไปชมข้างในนะคะ ว่าเขาจะสวยแค่ไหนแล้วก็มุมถ่ายรูปเนี่ยจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยค่ะ
Empiezo un nuevo amanecer, un nuevo chance de renacer. Tener control de todo es solo una ilusión. Está en mis manos.
บรรยากาศภายในร้านกว้างขวางเป็นสัดส่วน และมีหลายมุมให้เรานั่งพักผ่อน หรือนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ การออกแบบตกแต่งภายในตัวร้านก็เรียบหรูดูดีทีเดียวค่ะ ส่วนบรรยากาศภายนอกตัวร้านนั้น ก็รอบล้อมไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับมากมาย ร่มรื่นสบายตา นอกจากภายในและภายนอกตัวร้านแล้ว ในส่วนของหลังคาก็เรียบหรูไม่แพ้กันค่ะ ที่นี่นะคะเขาเลือกใช้หลังคาของ Blue Scope รุ่น Spider Back ค่ะ รุ่นนี้เรียบหรูที่สำคัญทนทานต่อรังสี UV สีสดทนนานไม่ซีดจาง สามารถสะท้อนความร้อนได้ดี ทำให้ร้านทั้งสวยและก็เย็นสบาย เหมาะกับอากาศบ้านเราที่สุดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนแนนบอกแล้วว่าที่นี่เขามีมุมถ่ายรูปสวยเยอะมาก ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ ว่าเราจะพาไปทัวร์ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามเพจเราไว้เลยนะคะ ที่สำคัญถ้าอยากได้สินค้าดีๆ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา BlueScope หรือสินค้าตกแต่งอื่นๆ อย่าลืมแวะมาร้านเราได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อน SCG HOME บุญถาวรเมืองวัสดุ สวัสดีค่ะ
Mixed with some rock and roll, Motown, R&B, and backwoods soul. The bass drum kicks and away we go. Sounds like an angel shining down.